ยินดีต้อนรับเข้าสู่ การรายงานผลการปฏิบัติงาน นายบูรณะอุทัยกัน อายุ 59 ปี อายุราชการ 39 ปี วุฒิการศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา ตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 340 หมู่ที่ 14 ตำบลท่าลี่ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2482 มีเนื้อที่ 12 ไร่ 1 งาน 78 ตารางวา ข้อมูลบุคลากรทางการศึกษา มีข้าราชการครู 16 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน นักการภารโรง 1 คน รวมทั้งสิ้น 21 คน ข้อมูลนักเรียน โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา ปัจจุบันได้เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมนักเรียนทั้งหมด 229 คน เขตพื้นที่บริการ 4 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านท่าลี่หมู่ 4 บ้านศรีสุขหมู่ 10 บ้านท่าลี่หมู่ 14 และบ้านนาทันหมู่ 6 วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา จะเป็นองค์กรการเรียนรู้มุ่งสู่อาเซียน ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มารยาทดีมีเงินออม เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ สถานศึกษาพอเพียง ปรัชญาโรงเรียน โยคาเว ชัยเตภูริ ปัญญาเกิดขึ้นได้เพราะการฝึกฝน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ ตามที่หลักสูตรกำหนด โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้สอดคล้องกับตัวชี้วัดทุกสาระ การเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่ม พัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล ครูจัดทำจัดหาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ริเริ่ม พัฒนา ส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่ม พัฒนา ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาสำหรับเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของคุณครู ผู้รับผิดชอบงานทั้ง 4 กลุ่ม งานตามคำสั่งมอบหมาย งานบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาโดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินกิจการนักเรียน และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา ผู้เรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างเหมาะสม 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน และแก้ไขปัญหา นักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะการดำรงชีวิตอย่างปลอดภัย บริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่ม พัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน 4. ด้านบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา มีการพัฒนาเครือข่ายชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อความร่วมมือร่วมใจในกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้อำนวยการได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานกกต.ในการเลือกตั้งองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา ได้ดำเนินการบริหารและการช่วยเหลือชุมชน บริการด้านสถานที่ในการดำเนินกิจกรรมของชุมชน บริการชุมชนด้านข่าวสารและเทคโนโลยี บริการชุมชนด้านโครงการ แผนปฏิบัติการของชุมชน เข้าร่วมกิจกรรมเทศกาล การทำบุญงานประเพณีของชุมชน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการสามารถนำความรู้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหาร การจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีรายงานผลการใช้นวัตกรรม การบริหาร และนำผลไปปรับปรุง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา สามารถพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียงได้ ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นที่ 1 ท้าทายเรื่อง การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสอดคล้องกับจุดเน้นที่ 1 ผลลัพธ์การพัฒนาที่ได้ เชิงปริมาณ นักเรียน80%ได้รับการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสาเหมาะสมกับวัย เชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา มีคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่สามารถพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา ใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข ประเด็นท้าทายเรื่องที่ 2 การพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในออนไลน์ แบบร่วมพัฒนาโดยใช้กระบวนการ Active Learning or PLC เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา ภายในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กลยุทธ์การบริหารการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา เพื่อเป็นแนวทางการขับเคลื่อนชุมชนการเรียนรู้ ให้มีคุณภาพ และได้มาตรฐานตามการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอดคล้องกับจุดเน้นที่ 4 ผลลัพธ์การพัฒนาที่ได้ เชิงปริมาณ 80%ผู้เรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย พร้อมทั้งมีทักษะภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และเลขคณิต เพื่อเตรียมพื้นฐานสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ ร้อยละ 80 ของผู้เรียน อ่านออกเขียนได้ เก่งคณิต วิทยาศาสตร์ และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่น ๆ บูรณาการการเรียนรู้วิถีชีวิตประจำวันของนักเรียน คะแนนสอบ RT ของป.1 สูงกว่าคะแนนระดับประเทศ คะแนนการสอบ NT ของป.3 สูงกว่าระดับประเทศ คะแนนการสอบ O-NET ของป.6 และม.3 สูงกว่าคะแนนระดับประเทศ เชิงคุณภาพ การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา นโยบายของเขตพื้นที่ มีผลการดำเนินงานสนองนโยบาย 9 จุดเน้นของเขตพื้นที่การศึกษา โดยโรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา ได้รับผิดชอบจุดเน้นที่ 4 6 มิติคุณภาพ ผลงานและรางวัล โรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล เป็นโรงเรียนต้นแบบไฮสโคป ได้รับตราพระราชทานบ้านวิทย์น้อยแห่งประเทศไทย งานที่ได้รับมอบหมายจากเขตพื้นที่ นายบูรณะอุทัยกัน ได้รับการคัดเลือกเป็นคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลและกลั่นกรองการย้ายข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครู ได้รับการคัดเลือกเป็นคณะกรรมการพิจารณาจัดสรรอัตรากำลังข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาจากผลการเกษียณอายุราชการ ได้รับการคัดเลือกเป็นคณะกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับการคัดเลือกเป็นคณะกรรมการบริหารอัตรากำลังข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา และพนักงานราชการ ได้รับการคัดเลือกเป็นคณะกรรมการพิจารณาขอตั้งงบประมาณ พุทธศักราช 2566 งบลงทุนรายการค่าครุภัณฑ์ ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ได้รับการคัดเลือกเป็นคณะกรรมการกลั่นกรองการเลื่อนเงินเดือนผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับการคัดเลือกเป็นคณะกรรมการการคัดเลือกนักศึกษาทุนโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2564 รอบที่ 1 ได้รับการคัดเลือกเป็นคณะกรรมการการนิเทศโครงการอาหารกลางวัน ได้รับการคัดเลือกเป็นคณะกรรมการพิจารณาคัดสรรเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นต่ำกว่าสายสะพาย และเหรียญจักรพรรดิมาลา ประจำปีพุทธศักราช 2563 และประจำปีพุทธศักราช 2564 เป็นประธานกรรมการประเมินครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านท่าลี่ศรีสุขวิทยา องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง ความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ